มาแล้วครับพี่น้องครับร้านลาบยโสไก่ย่างบ้านแคนครับใครไม่เคยกินเนื้อหนอกเคยกินแต่เนื้อหนอกย่างแต่ที่นี่เอาเนื้อหนอกมาทำเป็นก้อยสุกหรือว่าลอยเลือดก็ได้พี่น้องมาเบิ้งนะครับว่าที่นี่เด็ดอีหลีและก็ที่สำคัญหน้าร้านก็จะมีเนื้อย่างหมูย่างแดดเดียวซึ่งขายแบบว่าโอ้โหราคาไม่แพงนะครับพี่น้องมาชิมกันเลยว่าอร่อยขนาดไหนครับลาบยโสไก่ย่างบ้านแคนไปเบย สบายดี
สบายดี
หาลูกค้าจ้า <laughs> กินปลาข้อน้อย
มาหาอยู่ผู้ชายได้ประมาณผู้ชายโรงงานหนุ่มโรงงานหลายเอาสิเป็นเจ้เอื้อน
จ้า
มีสุดอยู่เด้
อ่านมาอย่างนี่
อุ้ยเสือคืองามแท้
อ่านมาอย่าง
Eed Ponglang
อ่านซื้อนี่แหม
อ๋ออีแหล่แอรี่เกาหลีโอป้า
เคยเบิ่งบอตัวอย่างเขาน่ะตอนนี้สองสามล้านวิวแล้ว
เบิ่งตัวอย่างกับบ่อยากจะเบิ่งแต่ตัวอย่างแล้วตอนนี้ใจนี่อยากไปเบิ่งอยู่ในโรงหนังแล้ว
เอาไปเบิ่งตัวอย่างก่อน
เพราะต้องการแรงงานเยอะมากขึ้นซึ่งกลายเป็นว่าคนไทยไปปั๊บแล้วดันไปทำงานด้วยบางทีก็ติดใจไม่ยอมกลับเป็นเหตุให้ทางการเกาหลีเข้มงวดมากขึ้น
Why did you come to Korea?
Come to เอียงค่ะจ้าสวัสดีจ้า
Why did you come to Korea?
มาจากเกาหลี <laughs> ค่ะมาจากเกาหลี อีปุ๋ยเกาหลีกูมาแล้ว บ้านเมืองมันจะอยู่เนาะ โอป้าอันยังฮาเซโยจ้า โอ้ยโอป้าแม่มึงเลย
ไปใส่มาใส่กระวังกันแล้วกันตำรวจอยู่นี่ก็ตำรวจอยู่บ้านเฮาบ่คือกันแน่
주말만 되면 술 처먹고 도박이나 하고 어? 막 고아이.
ภาษาไทยก็สอนเมียคำอื่นในเด้ออย่าให้มันได้แต่สองคำมีหลาย
บักฮานี่
그 에일리라고 태국에서 왔고 태국 사람이야.
이 일도 잘못된 거야.
กูก็บ่รู้เมื่อใดคนนี้ก็บ่รู้เมื่อใดต่างคนก็บ่ฮู้ว่าที่ถูกจับเมื่อใด เป็นไหน
เลือดค่ะเลือด
ไปท่าอยู่เกาหลีบนนี้นี่
เกาหลี
เฮ้ย
มันเป็นยังไงก่อน
จังปะอ่ะบล็อกบองล่องเบาหวนเด้อีแหล่แอรี่
อีแหล่แอรี่ อีแหล่แอรี่
เบาหวนเบาหวน
แอรี่อีแล่
แอรี่อีแล่เอ้ยแอรี่เอออีแอรี่อีแล่
แอรี่อีแล่
เกาหลีโอป้าเกาหลาโอปี้
เกาหลาปี
แอรี่อีแล่เกาหลาโอปี้
อลีอลีอีแล่ เกาหลาโอ้
ป๋าสวัสดีครับ
ให้ป๋าเขาพูดให้ไหม
อะ ป๋าอ่านมาไหนครับเด็กป๋า เอามายังครับป๋าครับ
ไดอารี่
เกาหลีโอป้าเฮ้
เฮ้ย
สุดยอดสุดยอดครับใครที่ไม่เคยเห็นพี่ฮงนะครับพี่ฮงเนี่ยโอป้าฮงเนี่ยเขาเป็นคนตลกแต่พอบางเรื่องนี้เขาเป็นพระเอกไปดูอีกบาทบทบาทหนึ่งเขาเป็นคนที่แบบเล่นได้ดีมาก
ค่ะ
เอาพี่น้อง
จังใดก็จังพามานั่งร้านนี่คือจังใด
ร้านนี้ ลาบยโส ต้นตำรับไก่ย่างบ้านแค้นตับมือนี่มันเด็กไก่ขายไก่ย่าง
เพราะว่า
ควรมันเข่าโลตัส
มันควรมันควรเข้า
ฮะควรไม่ควรแล้วแต่จะเข้าโลตัส บอกได้ว่าที่เด็ดเคยไปกินร้านลาบเวียงจันทน์ป่ะของเมื่อเบดบอกล่าง
โอ้ยสนิทกันตัวนั้นผัวเก่า
บ่
แมนค่ะ
ได้กันนะบอก
เอาบ่ได้สิเอิ้นผัวตีเนาะ
อันนี้หมูเขา
อันนี้กับผัวใหม่เด้นี่หมู
ผัวใหม่มานี่
นี่แหละ
ได้กันดูบ่
อย่าว่าอย่าว่าสั่นว่าสิ
ฮะ
ยอมยอมอยู่ช่วงนี้
ยอมยอมกิน
ยอมยอมกินอยู่
นี่ร้านนี้ครับพี่น้องครับนี่ลาบก้อยต้มรับประกันความแซ่บอร่อยเพราะว่าผมผมบอกได้ว่าร้านเพิ่นมีแบบนี้พี่น้องครับอยู่ตรงหน้าโลตัสพอดีซื้อว่าร้านลาบยโสบ้านไก่ย่างบ้านแคนนะเบิ่งเบิ่งเบอร์โทรเด้ออันนี้มาดู
ซีนแห้งกับซีนแห้งอีหลีเด้บ่แม่นว่า เนื้อมาทอดเฉยๆนะ
นี่แดดเดียวยี่สิบแต่ถ้าสองแดดสี่สิบ
เนี่ย
แดดละยี่
แดดละยี่
แดดละยี่สิบนี่ อันนี้มันหายากที่พี่น้องมาเบิ่ง
บ่แม่นปลาขี้โกเด้นี่
ปลาคอได้นี่ปลาช่อนไม่ใช่ปลาขี้โกมันปลาเนี่ยนี่นี่มัดละยี่สิบนี่
ปลาช่อนนะไม่ใช่ปลาตึกเอา
อ่า อะไรนะ
ปลาช่อนไม่ใช่
ปลาสอนเอาไม่ได้ปลาตึกโอ้ นี่มันเดือดเดียวนี่ยี่สิบ กับเนื้อหมูเอ่อแดดเดียวยี่สิบนี่กิมจิเข้ากับเรื่องเลยนี่กิมจิอีสาน แล้วก็สมงัวมกยังครับได้
จ้า หมกไก่นี่
มกไก่มกไก่เอ้าสวัสดีครับ เอาไม่ไม่ไม่ไอ้ปะเนี่ย เปิดมาจากปีแล้วครับไอ้
ครับเปิดมาดีสี่ห้าเดือนครับแต่ว่า
พี่
แต่ว่าใหญ่ไหมใหญ่ไม่อยู่กับแม่แต่กี้ผมขายอยู่ชลบุรีบันบึง
ออกมาจากว่าขายโดนแล้วแต่ว่าไงไม่นี่เป็นสี่ห้าเดือน
ครับผม ครับผม
ทำเล่ดีสะอาดสะอาดเนาะมองนี่เนาะ
เบิ้งเนื้อเพิ่น
ครับผม
มาเบิ่งเนื้อครับ
ที่จอดรถกว้างขวาง
ที่จอดรถกว้างขวางเลยเนี่ย อู้เนื้อเนี่ยตัวนี้เนื้อนอก
เนื้อนอก
ครับ
ลายหินอ่อนแล้วก็อันนี้คือเสือร้องไห้ยังงามเลย
ตับไป
อู้เนื้องามเลยวะ
ไปตับนี่
ไอ้ต้องเฮ็ดยังนี่
ครับผม
เนื้อนอกก็ต้องเฮ็ดยัง
เฮ็ดน้ำตกครับเฮ็ดเนื้อย่างเฮ็ดน้ำตก
น้ำตกบ่
ลาบสุกร้อยเลือด
เฮ้ยน้ำตกหนอกบ่เคยเห็นเด้
บ้าผมไม่เคยเห็นว่ะ
เนาะ
ร้อยเลือดก็ได้บ่
ครับร้อยเลือดก็ได้ครับแต่ว่าเฮ็ดสุกแล้ว
อ๋อเทสุกแล้วจะมาลอยเลือด
ครับผมจังมาร้อยเลือดที่หลัง
รอยเลือด รอยเลือดหมอกไอ้เลือด
เนื้อนอก
เนื้อนอกรอยเลือด
ครับ
เลือดเลือดรอดบ่ไป
ปกติปกติเคยเห็นแต่แบบย่างเด้เฮ้ยบ่เคยเห็นว่าร้านเนี่ยต้องได้ลองครับ
รอยเลือด
ปกติไปเนี่ยเคยเคยกินแต่นอกย่าง
แม่นค่ะ
ครับ
อันนี้เฮ็ดยังไงเนี่ยนะครับ
เฮ็ดน้ำตกเฮ็ด อันนั้นลาบสุกครับลาบสุกร้อยเลือด
เอาผมผมลองผมลองลาบสุกร้อยเลือดเนี่ย
จัดไป
โอ้ย เบิ่ง ลาบก้อยต้มเจ็ดสิบบาท
นี่นี่ ต้มมันต้องมีนี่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 
ม้ามม้ามเขาเรียกม้าม
ม้ามเนี่ย
นี่ม้ามม้ามโอ้นี่มันกระแทกหน้าใหญ่ๆเลยไหม คุณอ่ะ พี่น้องเบิ้งกระแทกหน้าน่ะ เนี่ย
เป็นยังไง
ฮะ
กันแท้นะ
โอ้ โอ้ นี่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  โอ้ดูคล่องแคล่วครับพี่น้องครับนี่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 อันนี้คือเอาไปเฮ็ดในซุปก่อนละ
นี่ความความชำนาญเลยนี่
ครับผม
มันร้อยเลือดเนาะ
ครับ
จักบาทครับ
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาท นี่แหละครับที่เด็ดเลยขันมาลาน <coughs> ลาบยโสไก่ย่างมันแค้นเคลื่อนได้
ครับก็มีหนอกมีอันนี้ครับ
นี่แหละนอกนี่แหละนี่สำคัญเนี่ย
ครับต้มเนื้อเปื่อยๆนี่แหละ
อ่าเอาเด้อเอาไอเอาเนื้อต้มเนี่ยไปเฮ็ดปูพี่ไอผมนะ
เที่ยว่าบ่มีนะครับมื้อนี้
เห็นปะ
ครับแต่ว่ามีบี
อ้อมมั่ม
อ้อมม้ามก็ได้เอา
บีต้มมา ครับผม
อ้อมม้ามก็ได้
เอาเนื้อต้มพร้อมเนาะ
อยากให้ทุกคนมาดูนี่ครับป๊าดนี่ไหมเนื้อเพิ่นไหม งามคักแต่นี่เนี่ยเอา อันไหนอีกโจ ก้อยต้มขม
เจ็ดสิบบาท
ต้มขมต้มตกลาบเนื้ออะไรต่างๆเนื้อคลุกฝุ่นน้ำตกพวกนี้เจ็ดสิบบาท เอาเดี๋ยวเรามาชมอีกเมนูหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านได้รู้จักเนื้อคลุกฝุ่นเนื้อคลุกฝุ่นจะเป็นยังไงเออ เนื้อนอกเนื้อนอกเอาไปคั่วแล้วก็มาลอยเลือด บ่เคยกินเลย
บ่เคยกินค่ะ
มามาลองกันเฮ้า
แม่น
ถ้ามีร้านแบบ คือส่วนมากจะเป็นขายส้มตำลาบกับดกตัวไปบ่มีแบบมกแล้วก็ปลาจังสีน้ำหนาร้านเนี่ย
แม่นแม่นแม่นค่ะ
ขันบ่แม่นบ้านเฮาพี่น้องก็เบิ่งนี่นี่ หมกไก่ หมกไก่ใส่อหย่างวะ
ก็ไปต่อ
เออแม่ไก่ใส่ใบตอง
เออ
เนาะ ยี่สิบบาท
ราคากับบ่ได้แพงนี่เนาะราคาแบบ
ข้าวเหนียวสิบบาทหมกอันนึงก็ได้ขันคนอยากอยากประหยัดอ่ะ
อิ่มแล้ว
นี่แล้ว เนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อแดดเดียวมัดอย่างเงี้ย
ครับผม
มัดละซ่าข้าวเหนียวห่อนึงก็อยู่อิ่มแล้ว กินข้าวหลายๆเอา ใช่ไหมน้อยๆ
เออ
นี่ไหมไม่เคยเห็น
ปกติ เนื้อนอกเนี่ย
ก็จะไปย่าง
ต้องเอาไปย่างแต่เราเห็นสิยังบอกเคย
ย่างที่เขาเอิ้นว่าดาวกระจาย
ขึ้นบันไดลงบันไดซื่อซื่อก็เมื่อยหลาย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ มีแต่เมื่อย กินหยังก็แน่นเบิด กินน้อยน้อยก็แน่น จุกเสียบขึ้นมา เลยไปหาหมอ หมอว่าไขมันพอกตับ จ้ะ ไขมันในเลือดสูง เห็นเขาว่าตัวนี้ดีก็เลยซื้อมากิน ก็เลยลองกินไปเดือนกว่าๆนี่ล่ะ เลยไปหาหมออีกเทื่อหนึ่ง หมอบอกว่าไขมันลดลง เมื่อยก็บ่เมื่อย เฮ็ดเวียกได้ดีขึ้น ก็เลยกินมาเรื่อยเรื่อยก็บ่ค่อยเมื่อยแล้ว กินต่อไปตั่วมันดีแหม เป็นสมุนไพร ผู้ใดมีอาการเมื่อยค่าตับสูงก็ลองเบิ่งเด้อ เอามากินสิดีขึ้น
เนื้อลายบันไดเนื้อลายหินอ่อน
เนื้อลายหินอ่อน เอาย่ายก่อนนะ
รอยเลือด
เหนียวปะเขาบอกมาให้จังสิเขายามันเหนียว
เจ็บบ่อยเลย
บ่เหนียว
บ่บ่เหนียวเลือดมันเข้ม
มันมันหลายเนาะมันจะเป็นกึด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 นัวนัว เจ้าสมเจ้าผมจะเป็นนัวนัว อันนี้เนื้อแดดเดียว
เอ้ยเนื้อเนื้อย่าง
เนื้อย่างอ๋อ เนื้อนี่ละเพราะอย่างมันมันมันหลายด้วยในตัว
เนื้อนี่แหละ เนื้อนอกเนาะ นอกมันเป็นที่เก็บเก็บพลังงานอยู่แล้วเด้เก็บ
เก็บไขมันบ่
เก็บไขมัน
เหรอ
แม่นค่ะ
ไออันนี้อันนี้อีกแบบนึงนะครับจะรู้สึกว่ามัน
คล้ายๆเป็ดเนาะคล้ายๆลาบอ้ำเป็ดบ่
คล้ายๆอ้ำเป็ด อืม อันนี้อร่อยครับใครมาต้องสั่งเลยหนอกรอยเลือดเนี่ย เด็ดเด็ดเด็ด อืม กินแหละไอ้นี่เด้อ อืม มักความเป็น original ไหม อ่าต้องให้ทางสหายเขาชิมหน่อย อืม ดูช้อนมา ให้เด็กแก๊ง บ้านชิมนี่ หนอกเนื้อหนอก เนื้อหนอกอ่ะ จัดลองดู
นี่จึงต้องให้ชิมนี้นี่
เนื้อหนอก
แป้นลองเบิ่งนี่แหละ
มันหมักแล้วเราแบบ
ฮะ แล้วตัวนี้ตัวนี้คือร้อยเลือด อย่างที่บอกครับใครอยากกินของแปลกๆเนี่ยเนี่ยหนอกรอยเลือด เนาะอร่อยนะ
อร่อย
เขาทำได้มันคือเนื้อมัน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  อ่ามาดูตัวนี้ครับ มาดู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  ดูม้าม อ้อมม้ามพี่น้อง น้ำงามๆเลยแต่ชิ้นอ่ะ แสดงว่าพิถีพิถันในการซื้อมาแล้วมาหั่นเนี่ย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 ที่กระแทหน้านั่นเลย
มันบ่ได้เปื่อยไงเด้ม้ามนี่
มันบ่
มันต้องตุ๋นแบบ ได้ทีหรือ
แอบของเพิ่นอยู่โอ้ขอท้าลดมือได้ลดมือ
นี่เป็นเครื่องในที่ชอบมากที่สุดเลยเด้นี่ม้าม
ม้ามบ่
มันสิมีความช็อกโกแลต
อืมจุยซี่
ใช่ ถึง
ถึงเลย ตัวนี้ <coughs> มันทำให้หวาน
พอใส่บวบมันจะมีความหวาน
อืม
พอมีความหวานขึ้นมาเลย
ส่วนมากบวบมันใส่ออมใส่แกงอะไรเห็นปะ
แม่นๆค่ะ
อืม ผู้ใดบ่เคยลองเอาต้มเลยพี่น้อง เอาต้มเนี่ยมาออมมันจะนุ่ม จะเปื่อย
มันสิเปื่อย
แต่กันถ้าเอาเนื้อใหม่ๆมาออมเนี่ย
มันด้าน
มันบ่แข็ง
ลาบเป็ดจ้ะ
นี่อีกเมนูหนึ่งลาบเป็ด โอ้จะแซ่บถูกปะ
อันนี้คือราคาเท่าไหร่พี่คะ
ราคาเท่าไหร่คะเป็ดเจ็ดสิบ
ป๊า
ให้ละให้ประมาณนี้เลยเป็นบ่
เต้ลายเลยปะ
โอ้เจ็ดสิบบาท
พี่น้องดู ในลาบเป็ดมันจะมีหืนมีตับ
มีหนัง
มีตับมีหนังด้วยเห็นปะ มีบทหนังเนี่ย เนี่ยนี่คือลาบเป็ดที่ ครบเครื่อง
แมนเพราะมีหนังเราอยากเบิ้งด้วยไหม
ภาพยนตร์มันบ่อีแหละไอรี่มันบ่นี่
แม่น
เนี่ยเคยเบิ่งไปละเนี่ย
นี่แหละอยากเบิ้งนี่แหละเพราะเราถึงหนังเลยคิดฮอดคิดฮอด
ไปเบิ่งมุกหนึ่งมุกมุกมุกพี่หม่ำห้าห้าไปเบิ่งนี่
ไปใส่มาใส่กระวังกันแล้วกันตำรวจอยู่นี่ก็ตำรวจอยู่บ้านเฮาบ่คือกันแน่
주말만 되면 술 처먹고 도박이나 하고 어? 막 고아이.
ภาษาไทยก็สอนเมียคำอื่นในเด้อ
ถือตา
เว้ยไปเลย
เออ
ยังไง
นี่นี่เนี่ยพี่น้องครับมา ลาบเป็ดครบเครื่องเลย
นำเสนอได้ดีเด้เข้าหนังได้ความ
สุดยอดสุดยอด
ได้ธรรมดา
ลาบเป็ดโดน ไอ้มักแบบนี้หลักมีน้ำจักหน่อย
แต่ว่าบ่ แต่ว่าบ่บ่มันความหมาย มีน้ำอยู่แต่ว่าบ่มันแต่ถ้าอยากมันต้องนี่
นี่อันอยากมั่นต้องนี่เลยที่แหละแอลลี่เกาหลีโอป้ายี่สิบหกมีนาเจอกันทุกโรงภาพยนตร์นี่ยังไม่ดูตัวอย่างใช่ไหมดูแล้วเดี๋ยวไปดูอีกมุกหนึ่งนี่มุกนี่ฮานี่ไอ้นาล่า
เกาหลีกูมาแล้ว บ้านเมืองมันจะอยู่เนาะ โอป้าอันยังฮาเซโยจ้า โอ้ยโอป้าแม่มึงเลย
เฮ้ย นี่นี่นี่ พี่ว่าดีคือเขาทำมาแล้วมัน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 หยาบหยาบเยี่ยมเยี่ยมเห็นไหม
มันได้มันได้กินคาพร้อม
เออ ลาบเป็ดใส่คามันบ่ครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย ตรงนี้แหละที่ทำมันเคี้ยวเข้าไปแล้วไปเจอขาอ่อนมันจะหอมแบบ
แล้วความข้าวเป็ดสิบ่มี
แบบบ่ข้าวอ่ามาตำดู
อันนี้ก้อยเสือจ้ะ
รสชาติที่นำก็คือความหวานอยู่แล้วเนาะ มีความหวานมีความมันแต่ถ้าหวานมันกว่านี้ต้อง
ไปดูนี่เลยนี่อีลาแอลี่เกาหลีโอป้าโอ้ยไปอีแลแอลี่เกาหลีโอป้านี่ถ้าอยากมันอยากตลกต้องไปดูนี่
อ่า
เออ คือรถมือเขาได้อยู่แล้วนะ รถมือคนเห็น
เพิ่งขายเพิ่งขายมาด่วน
มา
อืม แต่ว่าอันนี้มีความดราม่านิดนึง
ฮะ
มีความดราม่านิดนึง
ยัง
แต่จากดราม่าก็นี่
นี่เลยอีแลแอลี่เกาหลีโอป้าครับเออไปเบิ่งเลยยี่สิบหกมีนาคมนี่มันสิบ่หลายผลวะ โอ้ไม่อีกแล้ว หมกหน่อไม้ละบาทสี่สิบหรอ
สุบสุบสุบ
ต้นไม้เท่าไหร่ไอ้ สี่สิบ
โอ้ว่ะ ครบนะ เป็นร้านเล็กๆแต่ว่าครบ หน่อไม้ผสม แบบนี้อ่ะ
มันถ้าหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้หน่อไม้ปีบนี่มันจะมีกลิ่นออกมาเลยกลิ่นแบบฉุนออกมาเลยแต่อันนี้หน่อไม้เหมือนหน่อหน่อไม้เผาแล้วมาต้มไหม
อืม เปิดจะโมงหอจะโมงไงนี่
เปิดสี่โมงแรงครับสี่โมงแรงฮอดห้าทุ่ม
เปิดสี่โมงแรงฮอนห้าทุ่ม มานั่งกินนั่งรีวิวอยู่นี่ก็ได้เนาะ
ครับผมได้ครับได้ฮอดห้าทุ่ม
เอาเป็นว่าสิพี่น้องคือคือรสมือไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าอร่อยทุกอย่างมีแต่คนแนะนำมาให้คะแนนหนึ่งถึงสาม
หนึ่งถึงสาม
อันดับหนึ่งเอ้าเจ้าโจ้
อันดับหนึ่งให้ลาบเป็ด
อืม
สองนี่ซอเอสองนี่
อ่า
สามนี่
อ่า อันดับหนึ่งที่ซอยจุเอ้ยไอ้ก้อยก้อยก้อยเสืออันดับหนึ่งเลย อ่าสองอันนี้
โอ้อันนี้สองคือกัน สาม
สามอันนี้เลย จริงๆอันนี้น่าจะอันดับหนึ่งเพราะว่าบ่เคยกิน
แมน
และที่สำคัญหน้าร้านก็จะมีแบบซื้อกลับบ้านได้เศร้าบาท ผู้ใดอยากประหยัดมกมกหนึ่งข้าวเหนียวห่อหนึ่งกลับบ้านก็อิ่มแล้ว
หรือเอ่อเนี่ยห่อหนึ่งสมห่อหนึ่งก็ได้
ได้แล้วกลับบ้านเฮาเอาเป็นว่าพี่ใดอยากกินร้านอาหารลาบเป็ดกระแซบ
ค่ะ
แล้วก็อยากมีความมวลซึ่งก็ต้องไปเบิ้งนี่เลยครับกินน่ะอีหยัง
อีแหล่แอรี่เกาหลีโอป้า
วันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนี้
นี่นะ
วันที่ยี่สิบหกมีนาคมนี้
เออ จัดไปเอาแนะนำร้านเนี่ยไอ้แนะนำให้พี่น้องมากินเนี่ย
ร้านก็อยู่ รามอินทราร้อยสิบเจ็ดครับ
โอ้
รามอินทราร้อยสิบเจ็ด ขี่ขี่ของมากลางซอยครับ ซอยเจ็ด หาโลตัดเลย
เปิดตั้งแต่สี่โมงแรง
ครับผม
ฮอดห้าทุ่มครับ
ห้าทุ่ม
มาเจอน้องสาวน้องไส้นี่เลยนะครับ ร้านลาบยโสไก่ย่างบ้านแคนนะครับหรือโทรมาก่อนก็ได้หรือว่าเข้าไปใน Google เนาะผมอยากให้มาลองอันนี้เลยนอกรอยเลือดกับลาบเป็ดเนี่ยแล้วก็ออมหม่ามสูตรผมนี่เลยเนาะ
มั่มตอนนั้นดีเลย
เออก่อนที่มากินข้าวร้านนี้ก็อย่าลืมเลยนะครับนี่ฮะสิบหก ยี่สิบหกมีนาคมนะครับนะครับที่แหละไอรี่เกาหลีโอป้านะครับสำหรับกินนี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ